โอเค เดี๋ยวผมสอนวิธีการเล่นผ่าน chapter 8 chapter 9 chapter 10 เนาะขอเริ่มที่ chapter 8 ก่อนเลยละกันโหแต่ว่าตัวละครผมเวล 20 หมดไงประเด็นเลย เอาชองอาแล้วกันนะ ชองอาน่าจะดูไอ้นี่ standard สุด สมบัติในการเล่นด่าน 8 ผมคิดว่าใช้เป็นตัวตราทหาร ผมใช้เป็นตัวของมงกุฎกอบลินแล้วกันนะ คิดว่าคนที่ใช้เล่นผ่านจริงๆ น่าจะไม่ต้องใช้นะครับ ใช้อย่างอื่นดีกว่า ใช้เป็นโล่ของนักรบแทนก็ได้นะครับ ใช้แทนกันได้เนาะ อีกชิ้นหนึงใช้เป็นนักล่าความกลัวก็ได้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน ตัวของแท่นบูชานะครับจะเป็นแท่นเลือดก็ได้นะครับ ลงเลือดไปสัก 10 ก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น standard เนาะ แท่นช่างตีเหล็กสัก 15 นะครับ หรือว่าจะเป็นตีเหล็ก 15 แล้วก็ฮีโร่10 ก็ได้ ถ้าตัวละครที่เราเล่นมีดูดเลือดในตัวเองอยู่แล้ว อย่างชองอาเงี้ยจริงๆแล้วมีดูดเลือดในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาแท่นเลือดไปขนาดนั้น แต่ว่าผมเอาไปแล้วกันนะครับ ติดสอยไปแล้วกันนะครับผม แล้วก็ส่วนฮีโร่ต่างๆเนี่ยก็จะใช้เป็นชองอาคู่กับฮีโร่ล็อกต่างๆนะครับผมถ้าใครไม่รู้จักฮีโร่ล็อกก็แนะนำว่าลองไปดูคลิปที่ผมเคยรีวิวตัวละครฮีโร่ล็อกก็ได้ครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวดูในคลิปนี้ได้แหละว่ามันส่งผลยังไงบ้างนะครับตัวของฮีโร่ล็อกเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปเล่นกันเนาะ ตอนแรกเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเลือกเป็นช่างตีเหล็ก15 มาให้เลือกเป็นเงินครับ ถ้าเงินออกนะ แต่ถ้าเงินไม่ออกก็เลือกเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ที่พอจะเอามาช่วยเพิ่ม damage นะ แนะนำว่าเป็นของ damage จะดีกว่านะครับนี่นะครับผมจะเป็นผลจากตัวของฮีโร่ล็อกเนาะจะทำให้เราสามารถเรียกฮีโร่ตัวเดียวออกมาในตาแรกได้เยอะมากๆเลยครับ ตัวที่ไม่ใช่ฮีโร่ล็อกเนาะแล้วก็ในการเรียกตัวละครนะครับจะต้องเรียกอยู่ใน 3 ตัวเท่านั้นนะครับห้ามเลือกเกินเป็นตัวที่ 4 เพราะจะทำให้เรียกตัวฮีโร่ตัวอื่นออกมาครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีทางเลือกแล้วนะ ผมก็จะต้องเรียกฮีโร่ตัวอื่นออกมาอยู่ดีครับ เพราะว่าอยากได้ชองอาเพิ่มนะ แค่ตอนนี้ชองอามันมีแค่เนี้ย มันทำ2ดาวเงินไม่ได้ มันขาดตัวเดียวเนาะ ก็หลักๆช่วงแรกๆวางตัวเท่าที่วางได้ไปก่อน และห้ามขยายกลุ่มเด็ดขาดครับในการเล่นด่าน 8 นะ อันนี้ผมอยากจะบอกไว้ก่อนเลยว่าห้ามอัพนะครับ เพราะว่าเงินเราจะหายไปเยอะมากๆจากการอัพขยายกลุ่มไปนะครับ แต่เอาจริงๆคิดว่าหลายๆคนคงจะไม่อัพขยายกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่ตัวละครมีให้วางมันก็เยอะพอสมควรนะ3ตัวเลย อยากได้ชองอาเป็น2ดาวเงินอ่ะตอนนี้ แล้วก็ถ้าให้แนะนำนะครับ แนะนำว่าฮีโร่ล็อกอาจจะไม่จำเป็นต้องมีครบทั้งหมด 5 ตัวนะครับ อาจจะมีแค่ 3-4 ตัวก็ได้ แนะนำว่าใส่มาก่อน fuck โอเค ช่างมันแล้วกันนะ <laughs> ก็แนะนำว่าใส่มาก่อนนะครับ อย่างน้อยก็จะมีโอกาสออกฮีโร่ที่เราต้องการมากขึ้นนะครับผม แล้วก็อันนี้อาจจะเห็นว่าผมวางตัวเดียวผ่านได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเล่นแบบว่าใช้หลายตัวผ่านตอนช่วงแรกๆไปก่อนก็ได้นะครับตอนช่วงแรกๆไม่ได้บังคับมากแต่ว่าหลังจากประมาณด่าน8อ่ะด่าน8เราจะเจอ monster ตัวนึงที่เป็น monster พิเศษนะครับมีความสามารถในการสะกดจิตตัวละครฝั่งเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางตัวละครตัวเดียวครับเพื่อให้ skill ของตัวสะกดจิตเนี่ยไม่ส่งผลเนาะเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวผมบอกนะครับ ว่าตัวไหนเนาะ นี่นะครับชองอาค่อนข้างจะเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ชิลมากๆนะมีดูดเลือดในตัวเอง damage skill ค่อนข้างกว้างนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวเจ้าหญิงแวมไพร์นะมีความสามารถในการสะกดจิตศัตรู4วินาทีนะครับซึ่งมันจะไปตีพวกเดียวกันเองนะครับผมเพราะฉะนั้นระวังกันไว้ด้วยตอนเรามาถึงด่าน8นะครับแนะนำว่าเราจะต้องวางตัวเหลือแค่ตัวเดียวพอครับส่วนดาบเนี่ยชองอานะครับแนะนำว่าตัวชองอาเป็นตัวที่เน้นคาถาเวทกับตัวของความเร็วโจมตีเป็นหลักถ้าให้ใส่ผมจะเลือกใส่เป็นคาถา2แล้วก็ธนู1นะจะค่อนข้าง balance ละกันถ้าไม่มีของจริงๆจะใส่เป็นธนู2คาถา1ก็ได้หรือจะเป็นเกราะ1คาถา1ธนู1หรือจะเป็นดาบ1คาถา1ธนู1ก็ได้ครับแต่แนะนำว่ายังไงก็ต้องมีคาถากับธนูอย่างละ1ครับผมเป็นขั้นต่ำเนาะเพราะว่ายังไงเราก็คงจะไม่ดวงแย่ขนาดไม่มีของพวกนั้นเลยมั้งโอเคดาวตันและเนี่ยแล้วข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของการวางตัวเดียวในการเคลียร์ด่านไอเวลามันออกเพิ่มดาวอ่ะมันการันตีลงหัวนะครับทำให้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับสำหรับการเล่นผ่านโดยใช้แค่ตัวเดียวเนาะอันนี้ผมจะใส่เป็นเกราะไปนะครับผมเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วตัวของคาถากับตัวของธนูผมจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็ถือว่าใส่ไปก่อนครับ อย่างน้อยเกราะเราก็มีเลือดเพิ่มขึ้นมาให้นะครับผมแล้วก็มีลด damage เพิ่มขึ้นมาด้วยก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน สำหรับคนที่มีตัวละครเลเวลไม่สูง stat ตัวละครไม่สูงเนี่ยแนะนำว่ายังไงก็ต้องใส่เกราะนะพวกด่าน chapter 2เนี่ยค่อนข้างจะใส่เกราะทุกตัวนะครับไม่ว่าจะตัว damage หลักหรือว่าตัว fighter ก็ตามนะครับโอเคต่อ เนี่ยชิลมากครับด่านนี้ ที่ผมเห็นผ่านง่ายๆอย่างหนึ่งด้วยคือ stat มันสูงนะครับตัวละครผมมันเลยป่านไม่กี่ทีตายนะครับเวลาเราเล่นเองเนี่ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยในการผ่านนะครับ แต่ว่าก็ น่าจะต้องทำใจนิดนึงอ่ะก็ตัวผมเลเวล20หลายๆคนน่าจะมีตัวที่ประมาณเลเวล8ถึงเลเวล16เนาะ ถ้าเล่นมาถึงด่านนี้แล้ว เทคนิคด่านนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขนาดนั้นแล้วนะครับหลักๆก็คือเล่นไปจนจบเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนเจอมอนตัวสุดท้ายตัวของบอสเนี่ยแนะนำว่าถ้าเราเล่นเป็นตัวตีระยะไกลเราวางแท้ง1ตัวพอครับแล้วที่เหลือเป็นตัวตีไกลให้หมดเลยนะถ้าเล่นเป็นแบบอาร์มิดเล่นเป็นฮันซีอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าเล่นเป็นตัวตีระยะใกล้วางตัวเดียวก็ ค่อนข้างจะดีกว่านะถ้าอีกตัวหนึ่งไม่มีของนะครับหรือว่าดาวไม่สูงแต่ถ้ามีดาวสักดาวทองหรือว่า2ดาวทองก็วางเพิ่มไปได้นะครับ ตัวนี้คิดว่าก็น่าจะชิวๆแล้วนะครับ ด่าน19แล้วชั้น19เนี่ยคือปาดหายหมดนะครับชองอาถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมเพราะว่าตัวของชองอาเนี่ยเคลียร์มอนหมู่เร็วมากๆและแรงมากๆนะครับแถมมีดูดเลือดในตัวเองด้วยไม่จำเป็นต้องเอาไปลงแท่นเลือด10นะครับ ก็ค่อนข้างเหมาะมากๆเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการตัวจะเอามาแบกช่วงต้นเกม แต่ว่าพอไป chapter 2ตัวมันเล่นไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวในการสอนเล่นด่านทุกด่านตอนนี้เดี๋ยวผมน่าจะใช้ช่อง R ทุกด่านเลยนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวไป chapter ต่อไปกันนะครับ ตัวของ chapter 9นะครับที่ผมจะขอเปลี่ยนจากตัวของ chapter 8นิดนึงก็คือจะเอาตัวของตำราเวท teleport มา โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในด่านนี้นะครับพวกตัว fighter จะแพ้ทางมากๆนะครับ เพราะว่า chapter 9จะเป็นด่านที่เราจะเจอมอนที่อยู่แนวหลังที่เก่งมากๆ มีความสามารถในการ slow ฝั่งเรานะครับ แล้วก็ damage ที่รุนแรงมากๆครับ รวมถึงบอสนะครับผมที่มีความสามารถในการฆ่าเราภายในฮิตเดียว ตัวของตำราเวท teleport จะมาช่วยกลบในเรื่องนี้ที่เป็นความยากของด่าน9ได้ดีมากๆเลยครับ ผมเอาของกันตายมาหน่อยแล้วกันครับเผื่อใครที่ไม่รู้เนาะว่าจะเอาของกันตายอะไรดี เพราะจริงๆเนี่ยที่ผมใช้อ่ะจะมีของ damage 1ของ damage 2แล้วก็มีของช่วยในการเล่นอีก1เนาะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีของกันตาย1แล้วก็ของ damage 1นะครับแล้วก็อีกชิ้นนึงจะเป็นของกันตายหรือว่าของ damage ก็แล้วแต่นะครับควรจะมีของกันตายนะยกเว้นด่าน8ผมคิดว่าด่าน8 damage มันไม่ได้เวอร์มากก็อาจจะไม่จำเป็น แนะนำเลยครับชิ้นนี้นะโล่ของนักรบใช้ได้ดีมากๆนะใช้ได้ยันด่าน10ด่าน chapter 2ทั้ง2ด่านเลยครับโล่ของนักรบเก่งมากๆสามารถมอบโล่ป้องกันเด็ดขาดป้องกัน damage อมตะได้5ครั้งนะครับผมอันนี้ผมจะแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่มากกว่าส่วนของดาบความกลัวเนี่ยมันใช้ได้หลายโหมดก็จริงแต่ด่านนี้ไม่ค่อยแนะนำแล้วกันอาจจะใช้แทนตัวของตราทหารก็ได้นะไม่แย่เหมือนกัน ลิลลี่ไม่เอาไม่เอา เกลือจังอะไรวะเนี่ย โอเค ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวหาตัวแท้งหน่อยละกันลิลลี่ถือว่าเป็นแท้งที่เก่งที่สุดในปัจจุบันนะครับหรือไม่ก็ถ้าใครไม่มีฮีโร่ล็อกที่เป็นตัวแท้งตัวอื่นเลยยกเว้นตัวของอาร์เกตก็ใช้อาร์เกตก็ได้นะอาร์เกตก็ไม่ได้แย่เหมือนกันครับผมอาจจะพูดไกลไมค์หน่อยนะครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ปวดคอมากขอพักคอนิดนึงนะครับ โอเคลิลลี่มาแล้วถ้าลิลลี่มาแล้วน่าจะชิลแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมก็คงปล่อยชิลได้แล้วแหละไม่น่ามีอะไรยากเลยครับ แต่ว่าด่านนี้ข้อเสียผมไม่แนะนำให้ฟาร์มนะแนะนำว่าให้เล่นให้ผ่านพอ แบบถ้าผ่านปุ๊บให้ไปเล่นด่าน10เลยครับถ้าผ่านด่านนี้ได้แสดงว่าด่าน10ก็ไม่ยากเลยครับเพราะว่าด่าน10ยากกว่านะเอ้ยเพราะว่าด่าน9ยากกว่าพูดผิดนะครับ เนี่ยโล่นักรบส่งผลมากนะครับทำให้ไม่โดน stun ด้วยนะแล้วก็ไม่โดน damage จากโดน golem ระเบิดนะครับทำให้เป็นชิ้นหนึ่งที่ผมแนะนำให้ปั้นเลย ก็แต่ว่าต้องเล่น arena เยอะนิดนึงนะครับ ก่อนจะได้มาธนูกับเกราะเหมือนเดิมนะครับที่บอกไปเนาะผมจะใช้เป็นเซตเดิมเลยนะครับเป็นธนูเกราะแล้วก็คาถานะครับ เซตนี้ค่อนข้างจะ save ชีวิตได้ดีมากก็คือไม่ตายง่ายด้วยนะครับผมจากเกราะจริงๆแล้วเราไม่ต้องอัพดาวอะไรเพิ่มมากแล้วเนี่ย น่าจะผ่านได้แบบชิลๆนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครมีตัวของหน้ากากภาพลวงตาใส่แทนตัวของตราทหารก็ได้นะจริงๆตราทหารไม่ได้สำคัญเวอร์ขนาดนั้นนะครับผมแค่ว่ามันเพิ่ม damage ให้เราง่ายครับผมก็เลยใส่มา เดี๋ยวผมลองให้ดูนิดนึงแล้วกันครับถ้าผมไม่ warp ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะด่านนี้ผมบอกเลยว่าไม่ warp ไปเหนื่อยมากๆนะครับ โอเคประมาณนี้ นี่ครับเดี๋ยวดูนะ นี่ โอ้โหแต่มันก็ง่ายดีว่ะด้วยความที่ stat ตัวละครผมอาจจะเยอะแล้วมั้ง เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆตรงนี้อาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่เชื่อผมครับเล่นไปเรื่อยๆยากแน่นอนนะ ยิ่งเจอโกเลมเยอะๆทำลายโลกก็ได้ขาดเราเยอะๆเนี่ยแบบเนี้ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย ดูครับฝนคือแรงมากเลยนะ เนี่ยแล้วมัน slow เราด้วยกว่าจะเดินไปถึงอ่ะ โอเครอบนี้ยังไหวอยู่ <laughs> เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วถ้าเพื่อนๆหลายๆคนที่ stat ตัวละครน้อยกว่านี้ผมบอกเลยว่าตายไปแล้วนะตายไปแล้ว10 รอบอะผมบอกเลยเอาคาถามาไม่ใช่คาถานะธนูพูดผิด เกราะสวยมากโหดาบให้มาเยอะจัดอะแต่ดาบเราไม่ได้ใช้แล้วดิ ธนูใส่ไปแล้วประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยแล้วเจอตัวนกด้วยตัวนกยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับผมบอกเลย โหแต่ว่าผมผ่านชิวๆเพราะ stat ตัวละครอะไรดีเนี่ย เอาเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเล่นไปเรื่อยๆก่อนหรือว่าเอาลิลลี่ออกไหมเอาลิลลี่ออกแล้วกันครับ จะได้ดูยากขึ้นมาหน่อยนะ เนี่ยมันโดน slow หนักมากเลยนะ ไม่ไหวนะครับผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องมีตัวแท้งจริงๆ เอาหนังสือมาแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวอัพช่อง R เป็นดาวทอง แสดงว่าตอนนี้ผมแพ้เพิ่มไม่ได้แล้ว เนี่ยมัน slow หนักมากนะครับ หนักแบบหนักทุเรศอ่ะ ทั้งตัวเสกฝนตัวเสกนกอ่ะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับยังไงก็ต้องวางช่อง R warp นะช่อง R warp แล้วเดี๋ยวดูครับรอบนี้จะ easy พรึบหายหมด ถ้าใครติดด่านนี้ระหว่างทางยังไงก็ต้องใช้ตำราเวท teleport โอเคไป เนี่ยแบบโคตรชิล ชิลมากๆนะพอเอาตำราเวท teleport มา เอาหนังสือมาเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าตอนนี้ผม ปล่อยได้เลยไม่ต้องอัพดาวเพิ่มแล้วคิดว่า2ดาวทองน่าจะชิลนะครับ ตัวละครจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้อง awake ก็ผ่านได้นะถ้าด่านนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ สักประมาณเวล10 15 16อะแต่ว่ายังไม่ awake คิดว่าน่าจะผ่านได้ช่อง R ช่อง R awake กับไม่ awake ไม่ค่อยต่างกันมากนะ ซื้อแค่ธนูมาแล้วกันนะครับ คาถาใส่ แล้วก็โอ้โหดาบเยอะมากดาบเอาไว้ทำอะไร ธนูก็เยอะด้วยประเด็นเลย นี่นะตัวด้านหลังเขาตายหมด ชิวๆครับแบบแล้ว skill กว้างตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ต้นเกมที่ผมหมายถึงคือตาแรกๆของการเล่นเนาะมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบยังไงเดียสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย ทำให้กว้างมากๆในการเคลียร์มอนทุกตัวนะครับเนี่ยเคลียร์มอนได้ทุกตัวเลย โอเค เนี่ยเจอบอสแนะนำว่า warp ไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆอ่ะ damage ตรงนี้เราอาจจะไม่ค่อยพอใช่ไหมครับแนะนำว่าต้องมีตัวตีไกลหรือว่าจะทำเป็นตัวหลักของเราเป็นตัวรองอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมถึงจะดีเนาะอันนี้ผมเล่นแบบไม่ได้จริงจังมากแต่ว่าก็จะพยายามพูดแล้วกันครับว่ามันต้องเล่นประมาณไหนเนาะเพราะว่าตัวละครผม stat เวอร์ไปแล้วอะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวของ chapter 10 ต่อ chapter 10 เนี่ยผมแนะนำเลยว่าสมบัติก็ยังคงเป็นตำราเวท teleport อยู่ดีครับตำราเวท teleport ดีมากๆนะในการเคลียร์ด่านสำหรับด่านที่ monster ตัวด้านหลังเนี่ยเก่งๆนะครับผมแล้วก็สมบัติผมจะขอเปลี่ยนจากตัวของตราทหารแล้วกันนะเปลี่ยนไปเป็นหน้ากากภาพลวงตาแล้วกันครับชิ้นนี้อาจจะหายากหน่อยแต่แนะนำว่าเล่นไปให้ถึงแล้วไปยอมแพ้ตรงนั้นก็ได้ครับเข้าไปเล่นเรื่อยๆเพื่อหาเศษมาสักเศษอันนึงครับแล้วก็เอามาอัพนะครับผมให้เป็นขั้นตันเนาะว่าหน้ากากภาพลวงตา damage มันเยอะมากๆเมื่อเทียบกับตัวของตราทหารนะครับที่เพิ่ม damage 60% แล้วพอเราวางตัวเพิ่มเนี่ย damage มันก็ตกลงด้วยนะครับผมและอย่างหนึ่งของตัวหน้ากากภาพลวงตานะครับคือเรามีตัว body ตัวหนึ่งมานะครับผมที่จะสามารถช่วยเรารับ damage ได้ด้วยนะทำให้เก่งมากๆครับติดได้ทุกทีมเลยนะไม่ว่าจะทีมไหนในการเคลียร์ด่านนะครับแนะนำว่ายังไงก็ต้องหานะครับผมสำหรับหน้ากากภาพลวงตาโอเคตาแรกเราก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้เงินบวก2อ่ะแต่ว่าไม่เอาแล้วกันอยากได้ โอเคเขายังถือว่าแก้ตัวได้ยังถือว่าแก้ตัวได้มีเงินบวก2มาให้นะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ว้าไปแล้วก็ไปตีเลยครับจะได้จบเร็วๆแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมดีกว่าทุกๆคนนะครับผมที่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอาจจะเล่นไม่ผ่านเล่นตามผมแล้วไม่ผ่านเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าออฟสมบัติผมดีกว่านะผมมีความเร็วโจมตีประมาณ100นิดๆเลยนะครับผมในตัวของสมบัติเซตนี้นะที่ผมใช้ เพราะฉะนั้นก็ ทำใจนิดนึงแล้วกันครับว่าอาจจะเล่นไม่ได้ตามผมแบบเป๊ะๆเพราะฉะนั้นต้องเล่นแบบจริงจังมากขึ้นนะครับต้องวางตัวละครมากขึ้นต้องแบบว่าอัพตัวละครให้ดีขึ้นต้องมีตัว sup มากขึ้นมีแบบว่า ตัวช่วยรับ damage มีแท้งสัก2ตัวอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้มีแบบตายตัวครับเกมแบบนี้เนาะมันเป็นเกมแบบเกมแนววางแผนอะ ก็อาจจะต้องแบบมีประยุกต์เองบ้างอะไรบ้างนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมมาแนะนำ trick แบบว่าที่ทำให้เล่นผ่านง่ายๆนะ โดยที่แบบ ยังไงเดียอย่างน้อยผมช่วยปูพื้นฐานมาให้แล้วนิดนึงแล้วก็เอาไปต่อยอดกันเองอะไรประมาณนั้นครับผม ก็คิดว่าน่าจะง่ายขึ้นนะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ แต่ถ้ายากเหมือนเดิมก็ขออภัยด้วยครับเนี่ยคือ monster ด่านเนี้ยตัวปัญหาหลักๆนะครับเป็นตัวตีระยะไกลทั้ง3ตัวเลยครับผม โดยตัวแรกครับผมที่เป็นปัญหาแล้วมาเร็วมากๆครับคือตัวฉีดเลเซอร์ครับทุกคนน่าจะเกลียดกันหมดนะครับจอมทำลายล้างแห่งความว่างเปล่าตัวนี้นะตัวที่ยืนด้านหลังสุดนะครับผม damage โคตรแรงถ้าเราไม่รีบฆ่ามันก่อนนะครับมีโอกาสตายเองสูงมากๆเพราะว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยแล้วแบบ damage มันฉีดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ตัวแท้งบางทีเราก็ตายไวมากๆนะครับแต่ข้อดีคือเราเอาชองอาวาไปเนี่ยทำให้ฆ่าตัวนี้ก่อนตั้งแต่เริ่มนะ เนี่ย ก็ safe มากๆนะครับสำหรับการเอาตัวของตำราเวท teleport ไป ทำมาคุ้มอ่ะผมว่าทำมาคุ้มมากๆแถมตำราเวท teleport จริงๆเล่นด่าน7ได้ด้วยนะครับถ้าใครติดด่าน7อยู่ที่มีเป็นตัวบอสผลักอ่ะเวลามันโจมตีปกติมันจะผลักเรื่อยๆใช่ไหมใช้ตำราเวท teleport แก้ได้เหมือนกันครับ warp ไปแล้วก็รีบฆ่าก่อนมันจะผลักทุกตัวละครเนาะก่อนมันจะใช้ skill ผลักทุกตัวประมาณนั้น นี่ ก็แป๊บเดียวเคลียร์ได้นะครับแต่ว่าทุกคนก็อาจจะต้องปาดหลายรอบหน่อยนะ โอเคครับมาถึงตัวต่อไปที่เป็นปัญหาของเรานะครับผม <laughs> ก็คือตัวนี้เนาะแม่มดแห่งความว่างเปล่านะครับตัวนี้มีความสามารถในการหยุดการเติม
เอาเด็กมาส่งครับ
mana ของเราครับคือเราไม่สามารถเก็บ mana ได้นะเพราะฉะนั้นรีบฆ่าเป็นตัวแรกๆครับ ไม่งั้นเราจะแพ้นะ ก็โอเคสวยโอ้โห ไม่ตกช่องอาจริงๆด่าผมไม่ต้องเอาแล้วเนี่ย แล้วก็จริงๆด่านนี้เป็นด่านที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วนะสำหรับผู้เล่นเก่าๆผู้เล่นใหม่ๆก็น่าจะพอผ่านได้กันแล้วแหละ เพราะผู้เล่นเก่าๆตอนนี้เขาก็ไปเหนื่อยกับด่านไอ้นี่หมดนะครับ <laughs> ตัวของ chapter 2หมดเนาะ chapter 2ด่าน1กับ chapter 2ด่าน2นะครับเดี๋ยวผมทำชองอาสัก2ดาวทองแล้วกันนะครับ อย่างน้อยจะได้ safe หน่อยไม่ยากเกินไปนะครับผมตอนสู้กับบอสเนี่ยคือมี2หัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ damage มันเพิ่มแบบทวีคูณจริงๆอ่ะเพราะว่าร่างก๊อปมันลดตัวของ stat ทุกอย่างลงแค่ 75% นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้กากกว่าเดิมเยอะนะครับผม ปรับเป็นขั้นต่ำ1 บาททีครับโอ้โห ผมจนพอดีอย่างนั้นอะไม่ได้เงินเลยนะ ก็ลองโอ้โหกลายเป็นดาวตันเฉยเลยโอเคไปต่อ เนี่ยชิวๆนะครับช่อง R แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเป็นช่อง R ก็ได้นะเป็นตัวอื่นก็ได้เป็น fighter เก่งๆตัวอื่นก็ได้นะครับกาลัมก็เล่นได้นะ แต่กาลัมช่วงต้นเกมอาจจะไม่ได้โหดเท่านี้นะครับ ช่วงตอนที่ยังไม่ได้ awake อ่ะเพราะว่า stat ตัวพื้นฐานมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ตัวมันต้องการ stat พื้นฐานเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเน้นโจมตีปกติเนาะช่อง R มันเป็นตัวที่เน้นทั้งเวทเน้นทั้งกายภาพอะครับแล้วก็ตีเร็วก็ดีเหมือนกันรับคนเข้า clan ด้วยได้ครับ Damage แรงมาก แล้วเดี๋ยวผมให้ดูครับเอ้ยแต่จริงๆผมว่าผมน่าจะไม่ทันแล้วคือตอนแรกผมกะจะให้ดูนะว่าถ้าไม่ warp ไปจะเป็นยังไงแต่ว่าไม่ทันแล้วก็ช่างมาเถอะเนาะ
ลงรอยย่อต่อละครับนี้ครับชื่อผมโบโบคุงผู้ยืนเปลี่ยน
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วย ได้มากไม่ก็น้อยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม นี่นะครับก็สู้บอสชิวๆเลยนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผมก็ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ แป๊บนึงนะยังไม่ตายดีกว่าโอเคไปแล้วจบแล้วคลิปนี้ น้องแม่งไม่พูดเลยแบบน้องแม่งแบบอาบาบาอา น้องแบบ คืออันนี้คือผมทำตาปกตินะครับแต่เหมือนน้องจะหลับตาตลอดเวลา <laughs> ได้โปรดน้องลืมตาหน่อยน้อง